สำหรับชีวิตในช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าแฮปปี้ลงตัวสุดๆสำหรับนางเอกสาวโบเมลดา เพราะนอกจากว่างานละครรุมเพียบแล้วนะคะ ทั้งงานพรีเซนเตอร์ แถมเรื่องหัวใจกับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋อเล็กธีรเดชก็ยังหวานฉ่ำขึ้นทุกวัน และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือฝีไม้ลายมือการแสดงของเธอ เพราะล่าสุดนะคะนางเอกสาวโบเมลดา เป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบหก สาขาดารานำหญิงโทรทัศน์ทองคำจากละครเรื่องมนรักหนองผักกะแยงของทางช่องสามอีกด้วยและต้องบอกว่านางเอกสาวโบเมลดานะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่หน้าตาเท่านั้น เพราะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถรอบด้าน ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนนะคะ นางเอกสาวโบเมลดาก็เคยผ่านผลงานการแสดงเรื่องหงส์เหนือมังกรจนมีชื่อเข้าชิงรางวัล ระดับเอเชียอย่าง Asian Television Award สองพันสิบแปด ในสาขาดารานำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมอีกด้วย บอกเลยว่านางเอกสาวโบเมลดานะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยนะคะ แต่ความสามารถก็รอบด้านด้วยเช่นกันค่ะ